สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาต้มซุปนะคะเพราะถึงหน้าหนาวแล้วนะคะ ซุปของเราก็จะมี แครอทมีแครอทมีข้าวโพดข้าวโพดหนึ่งฝัก แล้วก็จะมีมะละกออันนี้ใส่มะละกอมะละกอนะคะ มะละกอลูกหนึ่งลูกเล็กๆนะคะใส่ลูกเล็กๆหรือจะ ลูกใหญ่ก็ใส่ครึ่งลูกก็พอนะคะ เรามีหมูสันในเดี๋ยวจะหมูสันในแล้วก็จะล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้น ไอ้เล็กหน่อยไม่ต้องเล็กมากนะคะอันนี้หั่นประมาณสัก 2-3 ชิ้นก็พอนะคะ ซื้อมานะคะใส่หมูสันในจ้ะ มีแครอทมีข้าวโพด มีมะละกอ มีแครอทข้าวโพดมะละกอแล้วก็จะมีเก่าลัด มีเก่าลัดก็มีเห็ด อันนี้เห็ด หิมะนะคะเห็ดหิมะนะคะอันนี้นะคะอันเล็กถ้าอันใหญ่ก็ใส่แค่อันเดียวพออันนี้อันเล็กมันอันเล็กนิดเดียวก็ใส่2อันนะคะแช่น้ำเอาไปแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะคะ เราก็จะมีเปลือกส้ม เปลือกส้มอันนี้ก็จะเป็นหมัดโจเขาเรียกหมัดโจอันนี้มีรสหวานนะคะอันมีรสหวานไม่รู้บ้านเราเรียกอะไรนะคะที่นี่เขาเรียกภาษากวางตุ้งเรียกว่าหมัดโจแล้วก็มีหลามห่ำป้าห่าง <coughs> แช่น้ำไว้นะคะ <coughs> เดี๋ยวเราจะมาปอกเปลือกอันนี้ก่อน วันนี้มาต้มซุป ช่วงถึงหน้าหนาวก็จะต้มซุปนะคะ ซุปเฉพาะมีซุปหน้าหนาวอันนี้ซุปหน้าร้อนก็ใช้ได้จ้ะหน้าร้อนก็ต้มได้นะคะสูตรนี้นะคะ แล้วก็จะมาหั่น แครอทถ้าแครอทเนี่ยอันเล็กก็ใส่สักสองหัวสามหัวนะคะ ถ้าเป็นหัวใหญ่ก็ใส่สักประมาณสักหัวเดียวก็พอนะคะ ข้าวโพดเรามาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะข้าวโพดนะคะ อันนี้ต้มเครื่องไม่เยอะนะคะสำหรับเครื่องไม่เยอะ สำหรับเครื่องไม่เยอะจ้าสูตรนี้นะคะเครื่องไม่ยุ่งยากจ้ะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นมะละกอ มะละกอเม็ดออกก่อนนะคะ มะละกอจะเป็นมะละกอหามก็ได้นะคะมะละกอหามหรือมะละกอดิบก็ได้นะคะ ใส่เข้าไป ก็จะมาหั่นมะละกอ เครื่องไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะเครื่องง่ายๆจ้ะ ใส่แค่นี้ หั่นแบบนี้เลยนะคะ ใส่ขิงสักสองแว่น ขิงสักสองแว่นนะคะ ขิงสักสองแว่น จากนั้นเราก็จะมา หั่นหมู เดี๋ยวเราจะไปลวกหมูก่อนนะคะ ต้องเอาไปลวกก่อนจ้า หั่นประมาณนี้นะคะ ชิ้นใหญ่ประมาณนี้พอดี หั่นประมาณนี้นะคะ โอเค จากนั้นล้างให้สะอาดก่อน เราเอาไปลวกก่อนเอาไปลวกแล้วก็ต้องมาล้างอีกทีนะคะ ล้างให้สะอาดเลยจ้า ส่วนเห็ด หิมะเนี่ยแช่น้ำให้นิ่มก่อนพอแช่น้ำนิ่มแล้วเสร็จแล้วก็ต้องมาบีออกแบบนี้นะคะ บีออกแบบนี้จ้ะ ฉีกออกแบบนี้นะคะ แป๊บเดียวก็นิ่มแล้วจ้ะ แบบนี้นะคะ แช่น้ำให้นิ่มแล้วเดี๋ยวก็มาต้มจ้า จากนั้นเราก็จะมาลวก หมูก่อนนะคะ โอเคจ้า สำหรับเปลือกส้มนะคะเปลือกส้มพอเราแช่น้ำให้นิ่มพอนิ่มก่อนแล้วทีนี้เราก็มาขูดเอาตรงเปลือกนี้ออกนะคะขูดเอาตรงนี้ออกนะคะ ใช้เล็บหรือใช้มีดอะไรก็แล้วแต่ขูดเอาเยื่อมันออกตรงนี้นะคะ เราจะไม่เอาแล้วก็ล้างให้สะอาดจ้า มาจ้าเรามาต้มหมูก่อนนะคะ น้ำไม่ต้องเดือดใส่ลงไปเลยจ้าต้มเลยนะคะ ลวกซะก่อนลวกซะก่อนนะคะ พอลวกเสร็จก็ล้างน้ำให้สะอาดจ้า มาจ้าเรามาเตรียมต้มกันเลยนะคะ ใส่ผักลงไปจ้ะ ใส่เห็ดหิมะลงไป ใส่อันนี้ลงไปนะคะ ใส่หมูลงไป จากนั้นก็ใส่น้ำ สูตรนี้เราจะไม่ใส่กระดูกหมูนะคะ ไม่เหมาะสำหรับใส่กระดูกหมูนะคะ เราจะใส่หมูสันใน ใส่น้ำประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็เปิดไฟ ต้มให้น้ำเดือด น้ำเดือดแล้วก็หรี่ไฟกลางต้มประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ต้มให้เดือดก่อนจ้า พอเดือดแล้วก็หรี่ไฟกลางนะคะ ต้มประมาณชั่วโมงครึ่งจ้ะ ปิดฝาไว้เลยนะคะ ฝามันจะล้นก็แง้มๆไว้นะคะ ประมาณนี้จ้า มาค่ะครบเวลาแล้วนะคะ ชั่วโมงครึ่งนะคะ ปิดไฟเราจะใส่เฉพาะเกลือแค่นั้นเอง ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือนิดนึง ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาตักดูนะคะ บำรุงร่างกายช่วงหน้าหนาวจ้า ร่างกายจะได้อบอุ่น ผิวจะได้ไม่แห้งจ้า นี่จ้ะ วันนี้ซุปของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ